วีอาร์ดีดูดวง ปี 2565 ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ สรุปการย้ายของดวงดาวสำคัญที่มีผลต่อชาวราศีเมษในปี 2565 ดาวราหูย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 30 มีนาคม 2565 ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 8 เมษายน 2565 ดาวมฤตยูย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 7 พฤษภาคม 2565 และจะย้ายกลับเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ดาวเสาร์อยู่ในราศีมังกรตลอดทั้งปี 2565 สรุปดวงชะตาชาวราศีเมษในปี 2565 ในปี 2565 นี้ คนราศีเมษจะได้รับอิทธิพลสำคัญจากดาวราหูที่จะย้ายมาทับลัคนา ในช่วงเดือนเมษายน 2565 เป็นต้นไป และในช่วงครึ่งปีหลัง ดาวมฤตยูที่อยู่กับชาวราศีเมษมาถึง 7 ปี จะย้ายออกจากดวงชะตาเสียที ทั้งนี้ดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงต้นปี ก่อนวันที่ 30 มีนาคม 2565 ดาวราหูยังคงอยู่ในตำแหน่งคนทรัพย์กับดวงชะตา ดังนั้นจึงยังคงเป็นช่วงที่คนราศีเมษจะมีเงินทอง ผ่านเข้ามือมาเป็นจำนวนมาก แต่ก็จะต้องมีเหตุที่ต้องจ่ายออกไป เสียเงินเสียทรัพย์สินออกไปมากกว่าที่ได้รับมา ด้วยเหตุที่ดาวราหูค้นทรัพย์ดวงชะตาคนราศีเมษอยู่ โดยจะสังเกตได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งค้นทรัพย์ของดวงชะตาคนราศีเมษประมาณปีครึ่ง ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน 2563 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 2565 คนราศีเมษจะมีรายจ่ายออกตลอด เป็นพวกเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีโชคลาภเงินทองผ่านมือเข้ามาเยอะ แต่ก็ต้องมีเหตุให้จ่ายออกไปอยู่ตลอดเวลา ข่าวดีก็คือหลังจากวันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป ดาวราหูจะย้ายมาทับลัคนาคนราศีเมษ ราหูเมื่อเลิกค้นทรัพย์ในดวงชะตาในเดือนการเงิน ก็จะทำให้คนราศีเมษเริ่มเก็บเงินอยู่ ถึงแม้ว่าโดยปกติแล้ว ถ้าเป็นคนลัคนาราศีอื่น เมื่อมีดาวราหูย้ายมาทับลัคนาจะดวงไม่ดี แต่สำหรับคนลัคนาราศีเมษนั้น ดาวราหูเป็นตัวแทนของเรื่องของโชคลาภ เมื่อย้ายเข้ามาทับตัว จึงหมายถึงคนราศีเมษจะมีโชคลาภเข้ามาหา จะเริ่มมีช่องทางในเรื่องของการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น แถมยังมีโชคลาภเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย อีกทั้งในทางโหราศาสตร์มีคำกรกล่าวไว้ว่า อสุรินมาดแม้นกุมลักษ์เมษพฤษภตามจากเลิศแล้ว ชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นนา ดังนั้นการที่ดาวราหูย้ายมาทับลัคนา จึงกลายเป็นเรื่องที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภ เงินทอง มรดก รายได้จากการเสี่ยงการลงทุน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดาวราหู เช่น งานด้านการบันเทิง งานด้านออนไลน์ ด้านการต่างประเทศ หรือธุรกิจสีเทา แต่ก็อย่าลืมว่าดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ซึ่งก็มีคำกรกล่าวไว้อีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันว่ามัวเมาทายราหู ดังนั้นในช่วงเวลาที่ดาวราหูย้ายมาทับตัว คนราศีเมษคงต้องระวังในเรื่องของการลุ่มหลงหมกมุ่นในบางสิ่งบางอย่าง ตลอดระยะเวลา 1 ปีครึ่ง นับจากวันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป โดยเฉพาะสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องที่ผิดกฎหมาย การพนัน ยาเสพติด หรือหากไม่ผิดกฎหมายก็ต้องระวังเรื่องของการติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง เช่น คนบางคนโดยเฉพาะเด็กๆก็จะติดเกม ติดการพนัน หรือบางคนที่เป็นหญิงสาวก็จะติดละครติดซีรีส์ หรือบางคนมีงานอดิเรกใหม่ๆ ทำให้ติดเรื่องของงานอดิเรกใหม่ๆ หรือบางคนก็ลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับเรื่องความรักมากๆ ดังนั้นต้องระวังเรื่องของการที่จะมีสิ่งมึนเมาทั้งหลายมายั่วยวนจิตใจ และเข้ามาในชีวิต ทำให้คนราศีเมษจะต้องเสียทั้งเงินทั้งเวลา และดาวราหูก็ยังส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพ ดังนั้นคนลัคนาราศีเมษคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ และอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น ขอให้วางแผนเรื่องของการประกันสุขภาพและอุบัติเหตุไว้บ้าง ในด้านการงาน ดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนในเรื่องของความสำเร็จ ยังคงอยู่ในมุมโชคลาภจนถึงวันที่ 8 เมษายน 2565 ช่วงนี้การงานจะโดดเด่น คนลัคนาราศีเมษบางคนจะมีโอกาสได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าคนราศีเมษจะมีภาระเข้ามาในเรื่องของการงาน แต่คนราศีเมษก็สามารถจัดการได้ดี ถือว่าเป็นจังหวะแห่งความสำเร็จในด้านการงานของคนราศีเมษ สำหรับคนที่ตกงานรอคอยงานใหม่ ก็จะมีโอกาสได้งาน หรือใครที่คาดหวังในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง หรือความมั่นคงในเรื่องของการทำการงานต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ถือเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของการรุกและลุยในเรื่องของการงานของคนราศีเมษ ดังนั้นหากคนราศีเมษมีแผนในเรื่องของการทำงาน การทำโครงการต่างๆ การลงทุน การทำธุรกิจ หรือมีแผนที่จะคิดทำสิ่งใดขอให้เร่งมือทำในช่วงต้นปี เพราะหลังจากวันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเกษตรมีความมั่นคงเข้มแข็ง แต่ก็ถือว่าเป็นมุมวินาศกับดวงชะตาของคนราศีเมษ จึงส่งผลให้คนราศีเมษจะต้องพบเจอกับเรื่องที่ไม่คาดคิด เจอการทรยศหักหลัง หรือผู้ใหญ่ที่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ก็อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สนับสนุนช่วยเหลือคนราศีเมษไม่ได้อีกต่อไป หรือหากมีการสนับสนุนช่วยเหลือก็จะกลายเป็นแบบการสนับสนุนแบบลับๆ ไม่สามารถที่จะสนับสนุนตรงๆต่อหน้าได้ หรือไม่สามารถเปิดเผยได้ หรือความสำเร็จโดยภาพรวมของคนราศีเมษอาจถูกลดทอนไปจากในช่วงต้นปี อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ตัวแทนเรื่องของการงานของคนราศีเมษยังอยู่ในตำแหน่งราศีมังกร ถือเป็นตำแหน่งเกษตรคือมีความมั่นคงตลอดทั้งปี 2565 ดังนั้นการงานของคนราศีเมษจึงมีความมั่นคงมากไม่น่าเป็นห่วง สำหรับคนราศีเมษบางคนอาจได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ทำให้มีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องการงาน บางคนจะมีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจการลงทุนใหม่ๆ ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตทางด้านการงาน ซึ่งกระทบไปในเรื่องของการหารายได้ เรื่องของเงินทอง การหาทรัพย์สินที่ได้เพิ่มขึ้น สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการงานของคนราศีเมษคือในช่วงเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม 2565 การติดต่อในเรื่องการงานจะเริ่มมีความล่าช้า หยุดนิ่งอยู่กับที่ คนที่รอคอยงาน การสัมภาษณ์งานในช่วงเวลานั้น อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีในเรื่องของการทำงานหรือการรอสัมภาษณ์งานสักเท่าไหร่ ในเรื่องการทำงานก็จะมีโอกาสสะดุดติดขัดหรือล่าช้าออกไป ต่อพอผ่านเดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไปแล้ว การงานของคนราศีเมษก็จะกลับมาราบรื่นเป็นปกติ สำหรับการงานที่เหมาะกับคนราศีเมษในช่วงปี 2565 คืองานที่เกี่ยวข้องกับดาวราหู เช่นงานบันเทิง งานออนไลน์ งานต่างประเทศ หรือธุรกิจสีเทา ถือเป็นลักษณะงานที่จะให้โชคลาภและให้คุณกับดวงชะตาคนราศีเมษมากเป็นพิเศษ ในด้านการเงิน คนราศีเมษจะมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป ถึงประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2565 ดาวมฤตยูจะย้ายออกจากลัคนาราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นตำแหน่งเรื่องของการเงิน ถือเป็นการที่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในรอบ 7 ปีของดวงชะตาในเรื่องของการหารายได้ เรื่องของการหาเงินทรัพย์สินเงินทอง ดาวมฤตยูหมายถึงสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ ดังนั้นคนราศีเมษน่าจะมีแนวทางในเรื่องของการหาเงิน หรือการบริหารเงินทองในรูปแบบใหม่ๆ ที่มีนวัตกรรมล้ำหน้าไม่เหมือนใคร จึงแนะนำให้คนราศีเมษลองมองหาแนวทางในการสร้างรายได้ในเรื่องของช่องทางใหม่ๆ นอกเหนือจากช่องทางเดิมๆ เช่นการใช้สื่อออนไลน์ หรือการลงทุนในเรื่องของเงินดิจิทัลเป็นต้น โดยคนราศีเมษนั้นจะได้รับผลกระทบจากดาวมฤตยูในเรือนการเงินนี้ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยดาวมฤตยูจะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปโดยประมาณ 7 ปี โดยในปี 2565 เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะในช่วงเดือนธันวาคม 2565 ดาวมฤตยูจะย้ายกลับมาทับลัคนาราศีเมษเป็นการชั่วคราว และก็ถือได้ว่าคนราศีเมษน่าจะต้องแสวงหาแนวทางในการหาเงิน และการบริหารเงินในรูปแบบใหม่ๆ บางคนมีโอกาสตกงานได้ทำงานอาชีพเสริมอาชีพอิสระ กลายเป็นฟรีแลนซ์จากเดิมที่เคยทำงานประจำ หรือบางคนจะมีจุดเปลี่ยนในเรื่องของสถานะทางการเงิน อาจพลิกกลายเป็นเศรษฐีหรืออาจจะล้มละลายได้ มฤตยูหมายถึงความแปรปรวนคาดไม่ถึง ไม่แน่ไม่นอน ดังนั้นคนราศีเมษต้องระวังในเรื่องของการบริหารการเงิน และรูปแบบในการหารายได้ให้ดี ในด้านความรักในปี 2565 นี้ ด้วยอิทธิพลของดาวราหูในดวงชะตา ทำให้คนราศีเมษจะมีโอกาสลุ่มหลงมัวเมา ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุในเรื่องของความรัก โดยคนลัคนาราศีเมษจะมีโอกาสหลงรักคนรักมากเป็นพิเศษ คนลัคนาราศีเมษที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วจะเอาใจแฟนมากขึ้น หรือมีเวลาให้คนรักมากขึ้น บางคนก็ต้องใช้จ่ายเงินเพื่อเอาใจคนรักมากเป็นพิเศษ สำหรับคนโสดต้องระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจ ที่จะคบใครในช่วงที่ดาวราหูมาทับลัคนา เพราะอาจเจอคนที่ไม่ดีหรือดูคนผิด ด้วยอิทธิพลของดาวราหู ส่งผลให้มองไม่เห็นข้อเสียของคนที่เข้ามา ดังคำกล่าวที่ว่าความรักทำให้คนตาบอด ดังนั้นหากมีใครเข้ามาในชีวิตต้องพิจารณาให้ดี นอกจากนี้คนราศีเมษยังมีโอกาสได้เจอคนรักที่เป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม หรือจะมีคนที่มีลักษณะเป็นแบบดาวราหู คือพวกนักเลง หรือคนทำธุรกิจสีเทาเป็นต้นเข้ามาในดวงชะตา โดยสรุปดวงชะตาในปี 2565 ของชาวราศีเมษ เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2564 ถือว่าหลุดพ้นเคราะห์จากดาวราหูและดาวมฤตยู ถือว่าเป็นปีที่พลิกฟื้นดวงชะตา ถือว่าดวงในภาพรวมดีกว่าในปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะด้านการเงินจะดีขึ้นอย่างเด่นชัด จากเดิมที่เคยเจอวิกฤตการเงินเพราะดาวราหูค้นทรัพย์ ในด้านการงานถือว่าในช่วงต้นปีจะดีกว่าช่วงปลายปี และจุดเปลี่ยนสำคัญคือในปี 2565 คือหลังจากวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป ดาวมฤตยูที่อยู่กับคนราศีเมษมาถึง 7 ปี จะย้ายออกจากดวงชะตาแล้ว ดังนั้นถือเป็นช่วงจังหวะเวลาสำคัญ ทำให้หมดเคราะห์สำหรับดาวมฤตยูทับดวงชะตา